แรกมีตอนนี้จะพาคุณไปพบกับนาขั้นบันไดบานาเวที่ประเทศฟิลิปปินส์กันครับ นาขั้นบันไดที่บานาเวเป็นสถานที่ที่มีการปลูกข้าวแบบขั้นบันไดใกล้กับเมืองบานาเวบนเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์ได้รับการขึ้นทะเบียนร่วมกับนาขั้นบันไดในพื้นที่ใกล้เคียงเป็นแหล่งมรดกโลกโดยยูเนสโกในปีพุทธศักราช 2538 และมักได้รับการขนานนามว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ลำดับที่ 8 ของโลกนาขั้นบันไดเป็นภูมิทัศน์วัฒนธรรมโบราณที่สวยงามเป็นตัวอย่างที่ดีของการทำการเกษตรแบบยั่งยืนด้วยเทคนิคดั้งเดิมถูกสร้างขึ้นสำหรับการเพาะปลูกข้าวโดยชนเผ่าอีฟูเกาที่อพยพมาจากไต้หวันมาสู่ฟิลิปปินส์เมื่อ 2,000 ปีมาแล้วครับพวกเขาได้ใช้เครื่องมือธรรมดาสกัดพื้นที่บนไหล่เขาและที่ลาดเชิงเขาและสร้างระบบชลประทานโดยปราศจากการใช้เครื่องจักรกลปรับภูเขาทั้งลูกให้กลายเป็นแหล่งเพาะปลูกขนาดใหญ่นาขั้นบันไดตั้งอยู่บนความสูงประมาณ 1,500 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลและครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 15,000 ตารางกิโลเมตรชนพื้นเมืองเหล่านี้ยังคงดำเนินการเพาะปลูกด้วยความเชื่อและวัฒนธรรมดั้งเดิมซึ่งเกี่ยวข้องกับวัฏจักรและฤดูกาลของการปลูกการควบคุมศัตรูพืชและการเก็บเกี่ยวซึ่งจะเชื่อมโยงกับรอบดวงจันทร์และพิธีกรรมทางศาสนาถึงแม้ว่าขั้นบันไดที่บานาเวจะมีชื่อเสียงมากแต่ยังมีการทำขั้นบันไดในลักษณะนี้ที่ฟิลิปปินส์อีกหลายแห่งระบบชลประทานของนาขั้นบันไดเหล่านี้มีการควบคุมปริมาณน้ำจากธรรมชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อประโยชน์สูงสุดสำหรับการเพาะปลูกข้าวอีกด้วยครับ ทุกสิ่งล้วนมีจุดเริ่มต้นแรกมีจะพาคุณผู้ฟังไปค้นหาทุกคำตอบ ติดตามฟังแรกมีได้ใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ